ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะวันนี้เรามาพักโรงแรมระดับ2ดาวกัน นี่อยู่ตรงนี้เลยถนนประชาสงเคราะห์นะผมเนาะดินแดนนะครับผมที่กรุงเทพมหานคร อันนี้ระดับ2ดาวนะ อยู่ใกล้กับ กระทรวงแรงงานนะผมเนาะก็อันนี้เตียงคู่นะ เรามาด้วยกัน2คนนะครับ นี่มาด้วยกันนี่อนาคตเขาบอกว่าไปที่ประเทศเกาหลีแล้วอยากจะเป็น TikToker เอ้ยเราอยากจะทำอะไรอ่ะ อยากจะทำอะอยากจะทำอะไรที่แบบว่าถ้าเราอยากจะเปิดช่องอะไรแบบนี้
ไม่ได้ อ๋อ ผมจะเปิดช่องปลูกต้นไม้ครับนี่ครับเออใช่
ปลูกต้นไม้อ๋อเป็นคนรักธรรมชาติแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปลูกสวนครับปลูกสวน
โอเคครับผมอันนั้นเรื่องอนาคตนะผมเนาะเอาปัจจุบันตอนนี้เป็นไงบ้างห้อง <laughs> ขอความในใจหน่อยเป็นไงบ้าง
อ๋อขอความในใจนะก็ไม่ค่อยสมราคาสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยสมราคาไม่ค่อยสมราคานี่เราจ่ายไปเท่าไหร่อะ
เราจ่ายไปประมาณ1,000
1,000พอดีเป๊ะเลยเนาะนี่ครับเรามีสลิปขึ้นให้ดูเลยนะ 1,000 บาทนะครับ นี่เตียงแบบนี้โอ้โหมีระเบียงไหมระเบียงสูบบุหรี่
ระเบียงไม่มี
ไม่มีนะเดี๋ยวเราพาดูแอร์ดีอยู่เนาะ
เดินเดินยังจะเดินไม่ได้
ไฟดีไหม ไฟไม่ดีนะฮะไฟนี้อันนี้
ไฟไม่ดี แอร์ก็ไม่ดีครับ
ไฟห้องน้ำ ไฟหนึ่งหลอไม่ดีนะครับ
แอร์ฟัง
แอร์ มีฝุ่นเยอะมากเลยแล้วก็แต่ก็แอร์เย็นนิดหน่อย
ก็ได้ใช้ได้อยู่
เย็นนิดหน่อยแล้วทีวีโอ๊ยทีวีนี่จะดูยังไงไอ้คนที่นอนเตียงนี้นี่
ฮะดูไม่ได้ฮะ
<laughs> ผมต้องเตียงนี้เนาะที่จะไอ้นี่เนาะดูเนาะ
ดูได้คนเดียวครับ
ดูได้คนเดียวเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆครับผมเนาะเปิดผ้าม่านออกไปแบบนี้โอ้โหนี่บรรยากาศชมวิวเดี๋ยวเรามาดูข้างใน ห้องน้ำเนาะ นี่ไม่ต้องเปิดไฟไฟห้องน้ำนี่ติดอยู่นะห้องอาบน้ำ
แชมพูก็ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะใช้ต่อๆกันนะ
นี่ฮะนี่ครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำรวมกันเลยจะประมาณนี้นะครับ ห้องราคา 1,000 โรงแรมระดับ2ดาวเนาะ ก็โอเคถ้าใครสนใจยังไงก็เข้ามาเช็คอินกันดูได้นะครับนี่ครับ เข้ามาก็เจอเตียงเลยนอนได้สะดวกสบายครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะท้ายที่สุดในใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ